สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน ในคลิปนี้ผมก็นำหวยฮานอยพิเศษงวดประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2565 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณาในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2565 กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษครับทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออก 893 ครับ 2 ตัว 93 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 13 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติครับทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออก 979 ครับ 2 ตัวออก 79 ครับเลขท้าย 2 ตัวล่าง 78 ครับและผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ครับทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 843 2 ตัวบน 43 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 11 ครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 7 ธันวาคมครับมาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้าย 3 ตัวบนหวยฮานอยพิเศษซึ่งออก 893 ครับมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับหลักร้อยครับนำเลข 8 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 5 6 7 9 ครับ 5 6 7 9 หลัก 10 ครับ นำเลข 9 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 และหลักหน่วยครับ นำเลข 3 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 4 5 7 8 ครับ 4 5 7 8 นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 8 ธันวาคมครับ มาดูการจับคู่ในชุด 2 ตัวบนนะครับผมนำหลัก10 4 ตัว 1 2 6 7 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว 4 5 7 8 จะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ 1 วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 1 4 1 5 1 7 1 8 ครับ 2 วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวนะครับจะ2 4 2 5 2 7 2 8 ครับ 4 6 วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 6 4 6 5 6 7 6 8 ครับ 7 วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 7 4 7 5 7 7 และ 7 8 นะครับรวมทั้งหมดในชุด 2 ตัวบน 16 ชุดด้วยกันครับมาลุ้นครับ 16 ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับ ผมก็จะตัดจาก 16 ชุดนี้สมาชิกดูครับมาดูหลัก 10 ครับ 4 ตัวคำนวณได้ 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 ดึงเลข 1 ครับดึงเลข 1 และดึงเลข 2 วางหลัก 10 ครับหลักหน่วย 4 ตัวครับ 4 5 7 8 ครับ 4 5 7 8 ดึงเลข 4 ครับและดึงเลข 5 ครับวางหลักหน่วยครับผมจะนำหลัก 10 2 ตัว 1 และ 2 จับคู่หลักหน่วย 2 ตัว 4 และ 5 ครับจะได้ชุดเด่น 2 ตัวบนหวยฮานอยพิเศษดังนี้ครับในชุด 2 ตัวที่รวบจับคู่ไว้ครับก็จะมี 1 4 1 5 2 4 2 5 ครับทั้งหมด 4 ชุดครับใน 4 ชุดนี้เป็นชุดเด่น 2 ตัวบนชุดตรงๆครับมาลุ้นครับจะมาตามสูตรไหมครับส่วนชุด 3 ตัวบนนะครับมาดูหลักร้อยครับหลักร้อยจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับคำนวณได้ 5 6 7 9 ครับ 5 6 7 9 ดึงเลข 5 ครับดึงเลข 5 และดึงเลข 6 2 ตัวครับวางหลักร้อยนะครับนำมาจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุด 1 4 1 5 2 4 2 5 จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุด 3 ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ 5 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดนะครับจะได้ 5 1 4 5 1 5 5 2 4 5 2 5 ครับ 6 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับจะได้ 6 1 4 6 1 5 6 2 4 และ 6 2 5 ครับรวมทั้งหมดในชุด 3 ตัวบนหวยฮานอย 8 ชุดด้วยกันครับมาลุ้นครับ 8 ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเน้นชุดรองครับผมจะสรุปให้สมาชิกดูครับในชุด 2 ตัวบนทั้งหมด 4 ชุดครับ 1 4 1 5 2 4 2 5 ครับชุดเน้นไปที่ 1 4 นะครับเน้น 1 4 รอง 2 5 ครับรอง 2 5 เน้น 1 4 รอง 2 5 นี่คือชุด 2 ตัวครับส่วนชุด 3 ตัวบนนะครับชุด 3 ตัวบนสรุปจากผู้ไว้ทั้งหมด 8 ชุดครับใน 8 ชุดนี้ชุดเน้นไปที่ 5 1 4 ครับเน้นไปที่ 5 1 4 2 ตัวนี่คือ 3 ตัวครับส่วนชุดรองครับชุดรองไปที่ 6 2 5 ครับรอง 6 2 5 เน้น 5 1 4 รอง 6 2 5 นี่คือชุด 3 ตัวบนหวยฮานอย เน้นไปที่ มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VP แต่แนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยพิเศษรอบ 17:15 น.ถึง 17:30 น.ครับมาดูเลขท้าย2ตัวล่างกันต่อครับ เลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยพิเศษงวดล่าสุดครับวันที่ 7 ธันวาคมออก 13 ครับ 13 คืองวดล่าสุดครับหลัก 10 ครับนำเลข 1 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวนะครับ 4 ตัวมี 2 3 4 9 ครับ 2 3 4 9 และหลักหน่วยครับนำเลข 3 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับใน4ตัวมี6 7 8 9ครับ6 7 8 9นี่คือเลขเด่นหลัก10และหลักหน่วยเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยครับในหลัก10 4ตัวครับ2 3 4 9ครับ2 3 4 9ดึงเลข4และดึงเลข9 2ตัววางหลัก10ครับหลักหน่วย4ตัวครับ6 7 8 9ครับ6 7 8 9ดึง2ตัวครับ7และ8ครับวางหลักหน่วยผมจะนำหลัก10 2ตัวครับ4และ9จากผู้หลักหน่วย2ตัว7และ8ครับจะได้ชุดเด่น2ตัวล่างหวยฮานอยดังครับในชุด2ตัวล่างสรุปจากคู่ไว้ก็มี4 7 4 8 9 7 9 8 4ชุดครับ4 7 4 8 9 7 9 8 4ชุดใน4ชุดนี้ครับชุดเด่นเน้นไปที่97นะครับเน้น97รองไปที่47ครับเน้น97รอง47นี่คือเลขท้าย2ตัวล่างของหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับแต่แนวทางสูตรคำนวณ เน้นไปที่ฮานอยพิเศษรอบ 17:15 น.ถึง 17:30 น.นะครับมาสรุปหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับ จากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปจากคู่เด่นในชุด2ตัวบน2ตัวล่างนะครับว่าจะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ1 4 1 5 2 4 2 5 7 4 4 7 4 8 9 7 9 8ทั้งหมด8ชุดใน8ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด2ตัวครับมาได้ทั้ง2ตัวบนทั้ง2ตัวล่างทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP นะครับแต่แนวทางสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยพิเศษรอบ 17:15 น.ถึง 17:30 น.ครับมาดูสรุปชุดเน้นครับชุดเน้น3ตัวบนครับเน้นไปที่5 1 4ครับ2ตัวบนเน้น1 4 2ตัวล่างเน้น9 7ครับ ชุดรองครับ3ตัวบนรองมาที่6 2 5ครับ2ตัวบนรอง2 5 2ตัวล่างรอง4 7ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองนะครับส่วนเลขวิ่งครับวิ่งบนนะครับเน้นเลข4วิ่งล่างเน้นเลข7ครับ บน4ล่าง7นะครับในชุดเน้นชุดรอง2ตัวบน2ตัวล่างก็จะมี1 4 9 7 2 5 4 7พร้อมทั้งเลขวิ่งบนล่างจับคู่กัน4 7 7 4เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอย งวดประจำวันที่8ธันวาคมครับมาได้ทั้ง3ฮานอยแต่สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยพิเศษรอบ 17:15 น.ถึง 17:30 น.ครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจด้วยนะครับตัวเลขที่ผมได้นำมาลงคลิปสมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณท่านนะครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะเดินหน้าต่อหรือไม่ก็ต้องมาติดตามผลการออกสลากกันได้ในงวดประจำวันที่8ธันวาคมนะครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่าน ทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่8ธันวาคม2565ลงคลิปให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตาม รับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอย ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2565 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ